สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับ นี่ คิงนะครับ โอ้โห โอกาชิมะ volume 10 แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะล็อตฮ่องกงนะครับล็อตริมทอยครับ นี่ โทษทีนะครับ มาแล้วครับคิงกล่องนี้แบบเบาๆนะครับ นี่ไม่หนักนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ หรือจะ Super Thanks ให้เราก็ได้นะครับ นี่ครับคิงครับร่าง อันนี้จะเรียกว่าร่างอะไรร่างแบบร่างสัตว์สมบูรณ์นะ <laughs> โอเคร่างไฮบริดแล้วกันเอาออกมาแล้วครับ คิงตัวนี้มีโอ้เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 5ครับ โอ้โห5ชิ้นนะครับนี่คิงครับ คิงตัวนี้ก็ ทำออกมาหลายรูปแบบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คิงร่างปกติ คิง แล้วก็ร่างสัตว์นะครับแล้วก็ ร่างเปิดหน้ากากนะแต่ว่ายังไม่ออกนะร่างเปิดหน้ากากเดี๋ยวยังไงรอกันแล้วกัน เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ5ชิ้นเลยนะโอ้แยกชิ้นส่วนมา <laughs> ตลกดีครับนี่ดูปากเขา แต่ทำสวยนะครับลงสี สวยนะฮะเพราะว่ามันเป็นเหมือน ยังไงดีเป็นเหมือนเมทัล เหล็กอะไรเงี้ย นี่นะครับ ปรับไฟให้มันชัดขึ้นหน่อย แต่ตรงนี้ผมเบี้ยวนะ นี่ดัดได้นะดัด เอาแค่ชิ้นแรกก็สวยแล้วครับไปต่อไปเลย โอ้โห ใหญ่อยู่นะ ตอนแรกนึกว่าจะตัวเล็กนะครับผม โอ้โหต้องแกะดีๆครับ นี่โอ้โห ใหญ่นะเนี่ย แต่ว่ามันเบาครับ ลักษณะโมเดลมันเบานะแต่ว่า ตัวมันใหญ่ครับนี่ ไฟลูกไฟด้านหลังสวยนะ ตอนแรกผมนึกว่าจะตัวเล็กๆนะครับ นี่ดูโอ้โหทำออกมาได้ดีอยู่นะ ไฟก็สวยนะครับลูกเล่นนะครับ เขาจะเป็นเผ่า พิเศษนะนี่ มีลักษณะเฉพาะตัวนะครับ ขออนุญาตใส่โอ้ใหญ่อยู่นะครับ ไม่ก้องแก๊งนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบไคโดให้ดูนะ ตอนแรกอะผมประเมินไว้เลยว่าเอ้ย ออกมาทรงเนี้ยมันตัวเล็กแน่เลยแต่ของจริงมาตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็มี FC ของเราบอก คอยคอมเมนต์บอกผมด้วยว่าเฮ้ยตัวจริงมันตัวใหญ่นะอะไรเงี้ยใหญ่จริงๆแฮะ สวยครับ บอกเลยขออนุญาตแกะก่อนนะเพื่อนๆนะ สวยจัด ลืมเลย <laughs> ลืมอธิบาย เก็บซองไว้นะครับผมห้ามทิ้งนะ ทุกอย่างเก็บไว้หมดนะครับ อ่ะ มา นี่เดี๋ยวเทียบฝ่ามือให้ดู นี่ครับ ใหญ่นะครับ ไม่กองแกงนะครับ โอ้โห คิงตัวนี้สวยครับผมนี่ครับ ไม่กองแกงครับ บอกเลย อ่ะเดี๋ยวมาดู detail กันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะเพื่อนๆนะ นี่ครับหน้าตาของคิงนะ นี่ จำไหมล่ะ หน้าตาอาจจะไม่เท่เท่าไหร่ แต่ว่าตรงปกกับในการ์ตูนนะครับ ในมังงะนะฮะ แล้วก็เขากินผลพวกไดโนเสาร์เป็นสัตว์ปีกนะ แล้วก็ชุดนี่ชุดของเขา ดู detail เห็นไหมครับ ขาครับเหมือนพวกนี้มันเป็นนกใช่ไหมสไตล์นกใช่ไหมขาก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ นี่ ครับ ตัวใหญ่นะครับผมนี่ดูด้านหลังครับทีเด็ด ทีเด็ดคือด้านหลังมีความอ่อนนะครับ นี่กระพือปีกได้ ว้าบ <laughs> ตาปั๊มอยู่ตรงนี้ครับผม นี่เห็นไหม ทีเด็ดคือลูกไฟตัวใหญ่นะครับ ดู วางคู่กับโซโลได้เลย fighting กันจัดฉากได้นะครับ นี่ ตามนี้เลย ดูดิ คราวนี้มาดูตรง เสากันบ้าง เสาของเขาจะเขียนว่า A นะครับ A ซึ่งมันจะตรงกับกล่องของเขานะครับ นี่เห็นไหม ใครซื้อมือสองซื้ออะไรต้องเช็คนะครับ ตรงไหมนะฮะ อันนี้ก็คือ ฐานครับ อันนี้เป็นล็อต ที่ขายในไทยนะ ล็อตนี้นะ จะเขียนแบบนี้นะ ล็อตญี่ปุ่น ล็อตฮ่องกง ก็ลองเทียบกันดูใครซื้อล็อตไหนมานะครับ แต่ว่าล็อตเนี้ยเทียบได้ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ เขียนอย่างนี้ โอเค ประกอบ โอ้โห ตัวนี้เสียบอยู่ที่หน้าอกเลย ท้องเลย ป้าบเขาให้ มันต้องเป็นแบบไหน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ไม่ใช่ละ มันควรจะ หันอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> มันจะได้ตรงกับ ฐาน นี่ใหญ่นะเพื่อนๆนะ ใหญ่นะครับ สวยงามนะฮะ นี่ ลองเทียบกับไคโดไหม เนี่ยไคโดมังกรเนี่ยยังตัวเล็กเลยกว่าเลยดู ดู โอ้โห เผลอๆคิงใหญ่กว่านะครับ ดู เท่กว่าไคโดมังกร ถ้าทำตัวใหญ่หน่อยเนี่ยผมเลยกลัวไง เพราะว่าไคโดมังกรมันออกมาก่อนใช่ไหม เห็นไหมครับ นี่ โอ้โห สวยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูเต็มๆกันครับ ไปครับ และนี่ก็คือคิงแห่งไพอัคคีครับโอ้โห สวยมากๆครับตัวนี้ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นตัวเล็กๆนะครับแต่ว่าพอมาดูของจริงแล้วเนี่ยตัวใหญ่มากๆเลยเดี๋ยวผมจะดูรายละเอียดด้านในให้ดูฮะ นี่ครับโดยเฉพาะด้านหลังนี่คือ ไอ้เปลวไฟของเขานี่คือทำออกมาดีนะทำให้ตัวเขาไม่บางแล้วก็สมส่วนมากขึ้นดูแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวหน้าตาโลโก้ชุดยังลงสีเข้มชัดเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะ ชุดคิงยังคงสภาพเหมือนเดิมเหมือนมังงะเลยแล้วก็เพิ่มเติมก็คือมีรายละเอียดของ การเป็นใช้พลังสัตว์ปีศาจใช้พลังผลไม้ปีศาจ <laughs> สัตว์ปีศาจผลไม้ปีศาจนะครับ สายพวกสัตว์ป่าเราก็จะมีแบบกรงเล็บอะไรอย่างนี้นะเห็นไหมฮะ ก็ถือว่าแบบทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ นี่ ใหญ่นะครับไม่ได้เล็กนะฮะ เดี๋ยวผมลองจะเทียบสเกลคู่หู ถ้าเอามาวางคู่กับชุดเดียวกันก็คือควีนตัวนี้ก็คือแบบว่า พอๆกันเห็นไหมครับมันเลยสมส่วนว่ามันดูเหมือนเป็นแบบ ร้อยอสูรจริงๆนะนี่เห็นไหมฮะ แล้วก็เทียบกับไคโดลูกพี่มาเติมอีกตัวหนึ่งเป็นไง เป็นไง สวยสิครับ เด่นเลยฮะโอ้โห เป็นไงครับนี่ดู ไม่มีไม่ได้ฮะชุดนี้ฮะ มันครบแก๊งจริงๆนะครับแล้วก็เก็บกลุ่มไคโดนี่เรียกว่าแบบครบๆเลยนะฮะ เรียกว่าเขาจัดให้เลยผมว่าสวยมากๆครับ แล้วก็ผมจะลองเทียบตัว ที่เป็นร่างปกติให้ดูด้วยนะ เดี๋ยวผมหยิบมาขออภัยใช้เวลานานนิดนึง ลืมปัดฝุ่น เนี่ยฝุ่นเพียบเลยเดี๋ยวผมปัดฝุ่นโอ้โห ลืมดูแลครับไม่ค่อยมีเวลาฮะขออภัยจริงๆนี่นะฮะ พอคร่าวๆแล้วกันนะนี่ก็คือ ฉากที่ เป็นร่างปกติกับร่าง ที่ใช้พลังนะโดยส่วนตัวผมว่าร่างนกเนี่ยเท่กว่านะ เท่กว่านะครับแล้วก็ ในชุดถัดไปเนี่ยมันจะมีคิงออกมาด้วยนะคิงที่ถอดหน้ากากอ่ะอันนี้มันใส่หน้ากากนะ ใส่หน้ากากมันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับสู้ถอดหน้ากากไม่ได้นะฮะยังไงก็เดี๋ยวรอชมอีกทีละกันนะครับ แต่โดยรวมก็คือร่างนกนี่คือสวยครับแล้วก็เราควรมีทั้งสองร่างแหละเพราะว่ายังไงมันก็ต้อง มีโอกาสที่จะได้จัดโชว์แบบว่าร่างสัตว์ปีศาจร่างปกคนปกติอะไรพวกเนี้ยนะครับยังไงก็ควรมีฮะผมแนะนำอย่างนี้ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ